ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Channel นะครับผม และนี่ก็คือเกม GTA V Mod Thailand นะครับผม เอาละครับผม วันนี้จะมาเป็นการรีวิวรถกระบะอีกแล้วนะครับผม <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับผม วันนี้เป็นรีวิวรถกระบะ All New Isuzu D-Max 1.9 Ddi Blue Power 2018 นะครับผม คลิปที่แล้วนี้รีวิวตัว Stealth 2019 นะฮะ วันนี้เป็นรีวิวตัว 2018 แต่งซิ่งแบบออกแนวแบบแหวกแนวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยนะฮะ รถคันนี้นะครับผมนี่เลย ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผม นี่คันนี้เลยครับผม นี่เป็นไงฮะ อันนี้คือเดิมๆยังไม่ได้แต่งนะฮะ มีของแต่งมาให้นิดหน่อยบ้างแล้วครับผม เป็น add-on นะฮะ ถ้าว่าใครสนใจคันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจแล้วก็ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับผม สามารถไปสั่งซื้อกันได้ครับผม รถคันนี้ก็คนแปลงลงเกม GTA V นะครับผม คุณ Tawatchai Joee นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เพจของเขาไว้ให้เหมือนกันนะฮะผม สามารถไปติดต่อสอบถามเขาได้เลยเขารับแปลงรถรับทำรถนะครับผม อีกคนนึงเจ้าของโมเดลรถคันนี้ที่ผมซื้อมาเป็นโมเดล 3D Max นะฮะ ก็ พี่เบส 3D ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ของเขาไว้ให้นะครับผม สนใจก็สามารถไปซื้อโมเดลสั่งเขาปั้นได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะฮะ ส่วนตัวรถคันนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นนี้ซื้อมาลงเกมเล่นได้เลยนะครับผมก็ราคาก็อยู่ที่ 400 บาทโอนธนาคารนะครับผม แล้วก็ 450 บาทโอน True Wallet นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม มาตอนนี้เราไปแต่งกันเลยนะครับผม Let's go อันนี้ผมได้ลงเสียงดีเซลไว้ด้วยนะครับผม เสียงก็ไปเอาเสียงจากตัวโก้มาครับผมเอามาลง มาครับผม เกือบแม่งทำไมวันนี้รถเยอะจัง มาเลยครับ มาถึงร้านแต่งแล้ว เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยว
Here for the magic touch?
ผมเปิดให้ดูหลังจากแต่งเสร็จอะไรเสร็จดีกว่านะฮะ มาแต่งกันก่อนดีกว่า มา เข้ามาถึงปุ๊บซ่อมก่อนเลย
100% guaranteed.
อันนี้คือก่อนแต่งนะฮะ มา ดูกันบ้างครับผม อันแรกครับผม armor ก็ปกติครับผม เบรกเต็มที่ มาครับ ส่วนของ bumper นะฮะ ก็ bumper ก็กระจังหน้าก็จะเดิมๆเสกมาก็จะเป็นโครเมียมโลโก้โครเมียมนะฮะ ของแต่งก็จะมีเป็นโลโก้แดง แล้วก็นี่ครับผม กระจังหน้า เป็นแบบ สีพลาสติกนะฮะ น่าจะเรียกสีครีมเนาะใช่ไหมแล้วก็มีเส้นสีแดงตัดนะฮะตัดขอบเหมือนตัว Stealth ฮะแต่ Stealth นั้นเป็นโครเมียมฮะคิ้วโครเมียมแต่นี้เป็นคิ้วสีแดงฮะ รอแต่วันนี้ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันฮะ เอาเป็นโครเมียมเราโลโก้แดงดีกว่า มา
All the power.
ส่วนท่อนี้ถ้าเกิดว่าเราแต่งท่อเข้าไปปุ๊บ นี่มันจะไม่ใช่ท่อครับนี่ถังไนตรัส4ถังเนี่ยที่ผมบอกแล้วไงว่าคันนี้มันเวอร์วังอลังการฮะ <laughs> ถังไนตรัสมีให้มาถึง4ถังเลยนะครับผมถังไนตรัสงั้นจัดไปฮะ มา
American muscle.
fender ครับผมแก้มข้างคาร์บอนครับ กระจังหน้านี่ครับอันนี้จะอยู่ด้านท้ายด้านท้ายก็จะมี คาร์บอนแล้วก็คาร์บอนขาวครับผมเป็นคาร์บอนอากานะสีขาวแล้วก็เอาออกครับผม มา เอาจัดเต็มครับโชว์ไปเลยครับเอาฝาท้ายออกไป บูชครับผมก็จะมีบูชของคาร์บอนอากานะแล้วก็คาร์บอนอากานะสีขาวครับ มีสองแบบครับเลือกได้ โอเคครับ
If that car was a woman, I'd kiss her.
ผมเลือกเป็น คาร์บอนสีดำแล้วกันฮะ คาร์บอนอากานะสีดำ ไฟหน้าครับผม LED ครับโปรเจคเตอร์ครับเหมือนกับตัว Stealth 2019 เลยไฟหน้าจะคล้ายๆกันฮะ แต่ของ Stealth จะมีชุดแต่งตรงนี้ครับแล้วก็ชุดแต่งด้านข้างตรงนี้ครับ ความแตกต่าง ทะเบียนไม่มีครับผม ทะเบียนรู้สึกจะเป็นตัว Extra ครับผมเดี๋ยวต้องไปแต่งที่เมนูหรือเทรนเนอร์นะครับมา ดูทางด้านสีดีกว่า เอาสีอะไรดีครับวันนี้สีม่วงดีไหม มาฮะ สีม่วงกันหน่อย เลยไม่ยังว่าสีม่วง สีม่วงไม่มี นี่ม่วงนี้เลย ง้อ จัดไปครับผม สีที่สองได้ ตัวเตี้ยผม suspension ใส่
Careful of potholes.
transmission ระบบเกียร์เทอร์โบครับผม ยัดเข้าไปล้อสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีล้อ mod ก็เอามาลงซะแต่ถ้าทำเป็นล้อ add-on ก็เดี๋ยวใช้เทรนเนอร์เมนูในการแต่งนะฮะ
They won't shoot these out.
ใส่ยางกันกระสุน ไฟ smoke ควันดำครับ โอเคครับ แม่ดูหล่อแล้วนะฮะ มาครับผม เดี๋ยวใช้เทรนเนอร์แต่งเพิ่มเติมนะฮะ ไปที่ Extra 12 ครับผม ป้ายทะเบียนนะฮะ Extra 11 ทะเบียนหน้าครับ Extra 10 นี้เป็นค้ำหลบป้ายทะเบียนครับผม Extra 5 เป็นกระไดข้างครับผม นี่ของแต่ <coughs> โอเคครับผมขออภัยครับ โอเคครับ เอาละครับผมมา เดี๋ยวใช้เมนู ใส่ล้อที่ TE37 หรือ Maxwell ดีมาวันนี้ TE37 ดีไหม Maxwell เข้าไหม รออยู่นะ เดี๋ยวลองดู TE37 ก่อนฮะ TE37 ก็หล่อ มา เอาวันนี้มาเป็น TE37 แล้วกันมา มาครับผม มาดูทางด้านภายในฮะ อ๋อ อันนี้มีเกจดิฟฟี่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับผม ทางด้านซ้ายมือ มีวัดบูธนะครับผม นี่ใช้งานได้ด้วยครับ โอ้โห แต่รอบปาไป 11,000 รอบ นี่รถกระบะหรือเฟอร์รารี่นี่ <laughs> งานภายในครับผม งานภายใน ก็จับว่าแจ่มเลยครับ จับว่าเด็ด จับว่าแจ่มเลยฮะ เก็บงานดีครับผม นี่ถังน็อตรายละเอียด มาครับผม
To basically fuck a guy to get him back.
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปลองกันที่สนามบินที่เดิมดีกว่า ทางตรงยาว มาครับ ว้าไปเลย มา เดี๋ยวลองแบบเดิมๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้เมนูในการแต่งนะฮะ 3 2 1 ไป ออกตัวไปหน่อยฮะ อันนี้เดิมๆนะฮะ หลังจากแต่งมาเดี๋ยวค่อยใช้เมนูในการแต่งทีนึง โอเคครับผม นี่คือการเทสหลังจากแต่งธรรมดานะฮะ มา เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเทสกัน ใช้เมนูในการแต่งฮะ มา ไปที่ Vehicle Modify จ่าไปเลยครับ 5,000 เกินเกินไว้ก่อนจะถึงไม่ถึงช่างแม่ง <laughs> บูทไปสัก <coughs> 2มา เฮ้ย เดี๋ยว ใส่เกิน ตุ๊บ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  10ไปเลย มีล้อหายก็งานนี้แหละ แรงขึ้นกว่าเดิมนะ3 2 1ไป ว้าวขับสี่ ว้า ยกหน้าได้ยกไปแล้วนะฮะ โคตรแรง โอ้โหเอ้ยเบรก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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยรอดรอด โคตรแรง อ๋อเครื่องบินมาอีกแล้ว ไม่ มากันบ่อยจริงๆสนามบินนี้ ช่วงนี้เขาบอกอยู่ห้ามบินออกนอกประเทศ โควิดกำลังระบาดอยู่ ไป มาครับมา เราจะซิ่งกันใหม่อีกรอบนึง ทดสอบต่อ มา ไม่จุใจ จัดไป20เลย มาครับ3 2 1ไปอ๋อ หน้าเชิดหน้าลอยครับหน้าลอย กระบะซิ่งด้านล่างฮะกระบะซิ่งด้านล่าง ปัง
Bitch ass bullshit.
ผลของการขับรถซิ่งครับนักรบย่อมมีบาดแผลแผลใหญ่ซะด้วย มา เลี้ยวแทบไม่ไปอะ ปัง โอเคครับมาเดี๋ยวซ่อมมันก่อน อ๋อ โอ้โห โต ไม่ดิบดิบอ๋อ โอเคครับผมมา ก่อนจะจบจากลามาตามสัญญาครับผมเดี๋ยวโชว์เครื่องให้ดู ไปที่ดอ control สักครู่ครับผม โอ้โห มา นี่ก็คือเครื่องนะ นี่โบหรือห้อยเนี่ยใหญ่ซะเหลือเกิน แม่ หม้อหุงข้าวรู้สึกผมจะได้กว่านี้ด้วยเนี่ย <laughs> นี่ครับผมห้องเครื่องฝาส้มซะด้วยฮะไทเทเนียม โอ้โห ผมลืมบอกเลยนี่ครับเพจเอเลสฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> ว่างๆเอเลสมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผม ส่วน ค้ำอะไรพวกนี้ก็เป็นของงานไอรอนบาร์นะฮะ ไทเทเนียมสีลุ้งมาเชียว นี่ครับผม ถ้าว่าคุณ ผู้ชมหรือเพื่อนๆนะฮะถ้าว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again บ๊ายบาย